โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ DevilSkyveR ไปเล่น J2 หรืออะไรก็ตามที่คุณชอบเรียกนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการปรับภาพในเกมหนึ่งนะครับ พอดีมีคนขอมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะฮะที่จะเป็นการสอน ทำนู่นทำนี่นะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่เคยสอน อะไรเลยนะครับ วันนี้เกมวันที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะครับนั่นก็คือเกมที่โคตรพ่อโคตรแม่พี่มหาของความแหลกนะครับสำหรับคนที่คอมไม่แรง ซึ่งก็รวมถึงคอมกูด้วยคอมกูก็ไม่แรงเหมือนกัน นะครับ เกมที่เราจะมาพูดถึงก็คือเกม Ark Survival นะฮะ พอดีมีน้องฮะมีน้องคนหนึ่งใน คลิปเกม Ark part แรกนะฮะที่มาคอมเมนต์นะบอกว่าเกมเข้าเกมไปแล้วค้างกระตุกสอนปรับภาพหน่อยครับนะฮะ นี่คือหน้าต่างตอนเข้าเกมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่ตรงนี้นะฮะเลือกตรงปุ่มเกม Ark นะฮะแล้วก็เข้ามาที่เล่นนะ ตรงปุ่มเล่นนะฮะถ้า แบบธรรมดาเนี่ยคือถ้ากดเล่นแบบธรรมดามันจะเป็นแบบโปรแกรมนี้คือกด คลิกซ้ายสองครั้งมันก็จะเข้าเกมให้เลยนะครับแต่ อันนั้นจะเป็นการเข้าเกมแบบกราฟิกแบบ full armor มากๆนะครับ ถ้าอยากให้แบบเกมลื่นๆและแบบคอมตัวเองแบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยสเปคสูงเท่าไหร่ก็มาเข้ามาในนี้แล้วก็กดตรงปุ่มเล่นนะมันจะมีปุ่มเลือก นะครับไม่รู้ว่ากี่อันนะฮะแต่คนส่วนใหญ่เขาจะเล่น แบบอันนี้กันนะครับสำหรับคนที่คอมไม่แรงนะครับ เขาจะเลือกตัวเลือกที่3ไม่ก็ ตัวเลือกของอันนี้นะฮะแต่อันนี้จะทำให้เหมือนตอนนั้นผมเลยเคยลองปรับอยู่รอบหนึ่งนะฮะ เกมมันเหมือนจะเป็นบั๊กแล้วก็เสียงหายไปเลยภาพก็ดำมืดตื้อๆนะฮะ ดังนั้นนะฮะเราควรปรับไปอันนี้นะครับถ้าจะเล่น โอเคฮะนี่ก็คือขั้นตอนแรกนะครับส่วนขั้นตอนที่2ฮะเราต้องเข้าไปดูในเกมครับผมซึ่งในส่วนต่อมานะฮะที่เราจะมาปรับกันนั่นก็คือในเกมฮะ อันนี้คือสำหรับง่ายสุดแล้วนะที่จะต้องมาปรับในเกมเพราะว่าถ้าปรับนอกเกมมันจะมองไม่เห็นนะว่าเราปรับ อะไรไป นะครับอันนี้ผมก็ปรับ ตามที่คอมไหวนะครับ นี่คือที่ปรับไว้ ส่วนใหญ่ที่มันแหลกกันนะครับไม่เป็นเพราะ texture ก็เป็นเพราะ resolution scale กับ world bubble อะไรสักอย่างนี่นะฮะแล้วก็พวก รองลงมาก็จะเป็นพวกเงานะฮะที่จะ เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้แหลกนะครับก็จะเป็น3หัวข้อนี้ texture เงา2อันแล้วก็ resolution scale กับ world bubble นะฮะ แล้วก็มีอันนี้อีกส่วนหนึ่งฮะที่อาจจะทำให้แหลกเหมือนกัน นั่นก็คือพื้นหญ้านะครับ นี่ฮะ พื้นหญ้าพวกนี้ก็จะทำให้แหลกด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราลองบินไปดูในส่วนข้างในป่านะครับ นี่ครับ <laughs> มันก็จะทำให้เห็นพวกพื้นพวกนี้ขึ้นนะฮะแต่พอเราเอาออกไปปุ๊บนะฮะมันจะหายไป มันก็จะกลายเป็นเหลือแค่แบบเหมือนกระดาษแปะนะครับ ส่วนอันที่สองนะฮะก็จะเป็น พื้นหญ้า น่าจะพื้นหญ้า โอเคไม่ใช่นะครับ คงเป็นพื้นหินนะฮะ แต่ที่พูดเมื่อกี้คือช่างแม่งมันเถอะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ที่จริงแต่คือผมเอาออกไปหมดแล้วนะ อันเนี้ย เพราะผมไม่ชอบ <laughs> อันที่จริงกลัวเขาไม่ไหวแล้วแหละส่วนเราลงมานะฮะก็จะเป็น World Bubble นะฮะ อันนี้ก็จะทำให้แหลกด้วยเหมือนกัน แต่ อันนี้ยังไม่รู้ว่ามันเป็น อะไร มันจะเป็นพวกลายตามพื้นนะครับ มาส่วนต่อมานะฮะ ถ้าไม่อยากฟังผมพูดก็ ปรับตามนี้ก็ได้นะ เพราะว่าตามนี้ก็น่าจะทำให้คอมบางคนที่เล่นเกม ARK ได้ก็น่าจะหายแหลกอยู่แหละ นะครับ ตัวนี้ก็คือ View Distance นะ อันนี้คือถ้าปรับ ภาพต่ำสุดแล้วปรับอันนี้ Epic ได้เลยนะครับ มันจะทำให้มองเห็นระยะไกล อย่างเช่นถ้าเราปรับ low ปุ๊บ มันก็จะ <laughs> กลายเป็นพื้นว่างๆ แต่พอเราปรับ Epic จะเอ๋มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ หรือปรับ High ก็ได้ High ก็อยู่ในระดับกลางๆอยู่ แต่ผมปรับ Epic ไว้นะครับ ส่วน อันที่ Post Processing อันนี้คือจะทำให้ใช้โหมดของ Motion Blur ได้นะครับ น่าจะใช่แหละ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องลองปรับในนี้ Anti-Aliasing Anti-Aliasing นี่ก็ คุณจะปรับหรือไม่ปรับก็ได้ เพราะว่าภาพมันทำให้ถ้าปรับภาพ low มันทำให้ภาพแบบ เป็นแบบขีดๆนะครับ เหมือนมีเส้นเยอะขึ้น แต่ถ้าเป็นปรับ Epic ก็จะกลายเป็นแบบกลมๆนัวๆหน่อย แบบเบลอๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ Motion Blur ที่ บอกไปเมื่อกี้นะครับ ส่วน Motion Blur เปิดตรงไหนนะครับ เปิดตรงนี้ฮะ ถ้าเราปรับอันนี้เป็น Epic แต่ถ้าเราปรับเป็น พวก low นะครับ Motion Blur ที่ติ๊กไปนะครับ มันจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวทดสอบไปดู มันก็จะกลายเป็นแบบแข็งๆอย่างนี้นะ Motion Blur นะครับ ใช้ได้แค่ Processed Epic เท่านั้นนะครับ มันถึงจะใช้ได้ ส่วนเงา อันนี้คือการแสดงเงานะครับ เราปรับสูงสุดนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ รอย เงาก็จะดูแบบ สวยขึ้น แล้วก็ แหลกขึ้นด้วย ทางที่ดีนะครับ เอาออกแม่งเถอะ ปรับโลไปเลย ส่วนนี้เป็นเงาตามพื้นนะครับ ก็ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ควบคู่กับ ไอการ generate เงาแบบเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ เงาดูแบบสมจริงขึ้น ดูเป็น มุมเว้า ช่องแคบลึกลับหน่อย ส่วนนี้จะเป็น texture นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆกัน อ๋อ มาทำให้ภาพดูชัดขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ท้องฟ้านะฮะ Sky Quality ไปทำให้ เมฆเยอะขึ้น โอ้ดูเมฆเยอะมากๆแต่ถ้าเราปรับ ให้มันแบบต่ำๆไว้หน่อย <laughs> มันก็จะไม่มีดอกทองอะไรเลย กลายเป็นท้องฟ้าว่างเปล่า ไร้ก้อนเมฆ มาดูอันที่มีปัญหากับเรามากที่สุดนะฮะนั่นก็คือ Resolution Scale อันนี้บอกเลยว่าถ้าปรับไว้ สูง เกินไป หมายถึงภาพคมเหลือเกิน คมเกินไปจนทำให้แหลก และค้าง ก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มีพวกแสงเงา อันนี้ผมไม่เปิดมันแสบตา bloom เนี่ย bloom กับ light sharp แต่คือแสบตามากๆเลยเลยไม่อยากเปิด มีเท่านี้นะฮะที่อาจจะทำให้ lag แล้วก็อาจจะมีอีกบางอันนะครับ อย่างเช่นพวก mod ที่ลงมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครเกินไปนะครับ mod บางทีแบบ เครื่องคุณอาจจะรับไม่ไหว แต่มันข้อมูลเยอะ แล้วเครื่องคุณก็อาจจะตายได้นะครับ เข้าไปเล่น อย่างเช่น mod ของ Anunnaki Genesis Anunnaki Rebirth Mystic mod อื่นๆ mod จีน ที่เขารีวิวกันเยอะๆนะครับอันนั้นก็จะทำให้คอม lag เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะ แล้วสัตว์บางตัวมันก็ไม่ใช่แบบ damage จะไม่ใช่เอฟเฟกมันจะน้อยๆด้วยในบางตัวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระจายด้วยผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม จุ๊บจุ๊บ